ในการมายื่นหนังสือวันนี้พ่อแม่พี่น้องเรานะครับมาด้วยใจนะครับ ไม่ได้มีใครหนุนหลังนะครับตามที่ บางท่านที่ออกสื่อนะครับได้กล่าวอ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาด้วยใจทั้งนั้นนะครับมาด้วยความบริสุทธิ์ใจและมาโดยสันติวิธีนะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ เอาไม่เอาโรงงานน้ำตาลเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา โอเคบอกเล่านะครับจากการบอกเล่าหรือว่าสื่อก็ทำให้เรารู้แล้วว่า โรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะฮะกว่าห้าสิบกว่าแห่ง นะฮะทั้งประเทศนะครับ มีที่ไหนผลกระทบเกิดขึ้นที่นั่น ครับอาจารย์ ร่มไปเดี๋ยวพี่น้องเราเข้าร่มเลยครับนี่เบนเบนมาเข้าร่มเลยครับ อ่าเบนเบนเข้าร่มเดี๋ยวหันหน้าออกไปทางนี้นะครับหันหน้ามาทางนี้นะครับ โอเคครับมามายืนจุดนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับพ่อค้าแม่ขายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มองเห็นผลกระทบในวันข้างหน้านะครับเราจะไม่ออกมานะครับอยู่แล้วนะครับว่าคนเนี่ย จะเข้าไปในโรงงานเนี่ยมันน้อยมากน้อยนิด ถ้าจะได้เข้าได้ทำงานก็ต้องเป็นเด็กเส้นซะส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับจะได้ทำหรือว่าจะโดนเขาหลอกไปวันๆหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาก็ต้องเอาคนของเขามานี่แหละครับคือคำพูดบ้านๆนะครับ อ่า อ่าสวัสดีครับอ่าขอเรียนเชิญครับผมอ่า
និយាយគីមិនកើតឡងគីគេចង់បានធ្វើអីណូគិតគិតមើលវ៉ា ตัวมันสนอมมือมือเขาเรียกมันคือเกิดผลประโยชน์ตัวเองเต้ที่มาถือไว้นู่น อืม
ของท่านนายอำเภอชำนิของเรานะครับเพื่อคัดค้านไม่เอาโรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชีวมวลเพราะว่าหวั่นผลกระทบและน้ำเน่าเสียกลิ่นเหม็นเสียงดังจากเครื่องจักรจากรถบรรทุกการแย่งทรัพยากรน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน
นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ของคนนางรองและคนชำนิใช่ไม่ใช่พี่น้อง ฉะนั้นเรื่องโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นน่ะลูกหลานของเรานะครับมองอนาคตข้างหน้าคือลูกหลานของเรานะครับ จะได้รับนะครับผลกระทบจากอากาศเราพูดถึงเรื่องอากาศ นะครับที่ไม่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็น้ำที่ไม่สะอาดฉะนั้น เราอยากอยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ปลัด ปลัดทุกคนนะก็คือวางตัวไม่ค่อยเป็นกลางเท่าไหร่ นะครับ จะต้อง
បានผลประโยชน์ตัวเองที่ นี่นะ อยากที่เธอเธอโอ้ยมือขึ้นบ้านดีเงี้ยแต่
อาจจะกว้างกว่าที่เขาวงกลมไว้ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง อ่าฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทาง นายอำเภอ ครับ
พี่พี่คะขยับนิดนึงได้ไหมมันถ่ายไม่ได้เลยมันบัง
อ่าโอเคนะครับ
ในตำบลหนองปล่อง
ขอบคุณเจ้าที่ทุกท่านด้วยครับ
เอานี่นี่นี่ ให้มันน้อยให้มันนี่ให้มันให้มันนี่เด้ออย่าให้โรงงานน้ำตาลเกิดเด้ออย่าให้โรงไฟฟ้าชีวมวลเกิดเลยสิ รับรู้เด้อ แล้วมาทุบเด้อจากที่ห้าชั้นองค์สิบหก นี่ก็มารับมาไฟฟ้าชีวมวลอย่าเกิดเด้อ ผู้นำอยู่ตามร่องไม้นอกมาเถอะ เจ้าที่เจ้าทางที่ เออได้รับ เดี๋ยวจะนำไปทั้งหมดนะเด้อ จัดปัดเป่ามันไป ทั้งหมดเองจัดปัดเป่าออกไป มันจะมีเงินขนาดไหนก็ช่างมันให้มันเกิด
โอเคนะครับเดี๋ยวท่านมารอแล้วครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตอ่านนะครับ อ่านแถลงการให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ
นะครับ ของเรานะครับที่มารับหนังสือนะครับตอนนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญน้อยนะครับกราบเรียนเชิญท่านครับ
คือให้ความสำคัญนะครับ ก็มีส่วนราชการนะครับ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ มากันพร้อมนะครับ ทั้งสตรีพชนะครับ เทศบาลอบตที่อยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตรนะครับ
กลุ่มโอโซนรักบ้านเกิด จึงมีข้อเรียกร้องให้ท่านนายอำเภอ จังหวัดบุรีรัมย์ให้ดำเนินการทำหนังสือถึงการให้ผู้นำในตำบล
และต่อไปก็จะเร่งตอบตามกำหนดการนะครับ แล้วก็แจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการ เพราะ ช่วงนี้อยู่ช่วงของการทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือ อี ไอ เอ นะครับ เวทีจะมีสองเวทีนะครับ ก็จะมีเวทีต่อไป อำเภอไม่ได้ห้ามนะครับเราเป็นข้าราชการหรือเป็นส่วนราชการในหมวกหนึ่งคือเราเป็นชาวบ้านนะครับชาวบ้านมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะถ้า อี ไอ เอ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับแต่ถ้า อี ไอ เอ ผ่านนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องอยู่ร่วมกันชั่วลูกชั่วหลานหรือของตนเองเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เต็มที่นะครับที่จะคัดค้านนะครับ ในส่วนราชการนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มแกนนำโอโซนต่อไปนะครับก็มีอะไรก็ได้ประสานการปฏิบัตินะครับเพื่อ อำเภอชำนิได้ เดิน
มันจะไหลแบบไม่ได้เลยมันถมที่ ตรงไหนก็ รวม รวมรวมรวมบ้าน
ตามนี้ตามนี้เขตตรงนี้ตอนแรกตรงนู้นมันเป็นมันก็เป็นป่าเยอะครับทีนี้ตัดแผ่วทางไปหมดเพื่อเพื่อปลูกอ้อยนี่แหละครับ แล้วฝั่งข้างในอีก
ไปดูอีกก็ได้
ไปดูที่เขาจก
ไป ไปที่ทางรถเก๋งไปได้ไหม
ไปดูให้หมดเลยนักข่าว
ไปดูให้หมดเลย
ไปไปถึงเลยค่ะพี่ ประชาชนก็หาปลาหากินตามลำห้วยนี่เอง นี่ก็มาแต่หาปลาวันนี้ โอ้ให้
ทีนี้พอแต่เจ้าแรกมันดันได้เลยมันขยายไปแล้วเจ้าสองมาปุ๊บต่อเนื่องเลยทีนี้ ขยายได้เยอะเลย แต่แต่แต่ต้นไม้ โดนโดน
ใช่ก็นู่นไงที่ว่าแล้วมันไปตามถนนที่เขานั่นแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปนู่น
ตอนแรกในทุนมาซื้อ
เพราะว่ามันหนึ่งพันไร่
แบบ
มันก็เลยเยอะ
อนุบาลไก่น้อยอะไรเงี้ย
ซื้อที่เนี่ยเขาบอกชาวบ้านว่าเขาจะมาซื้อที่ทำที่อนุบาลลูกไก่ครับ อ่าทีนี้ชาวบ้านก็เลยชาวบ้านก็เลยขาย พอขายเสร็จปั๊บขายเสร็จปั๊บเหมือนกับมาฮุบ มาฮุบรวบปุ๊บแล้วก็มาประกาศอีกทีว่า จะทำโรงงานน้ำตาล เนี่ย แต่อันนี้เพิ่งตั้งจริง
จะมากวาดอะไรจะมาเก็บไว้
เผาไฟไฟฟ้า
โอ้ไฟฟ้ามาใส่ให้แล้ว
เขาวางโครงการหมดแล้วเขาไปสั่งไอ้ไฟฟ้าที่บางมวลมาหมดแล้วนะไอ้นายเอ้ยเอง
เห็นโคตรใหญ่เองดู
แนวโน้มก็คือว่าทางบริษัททางโรงงานเนี่ยเขาก็ยังมีการเคลื่อนไหว อยู่เรื่อยๆนะครับลงพื้นที่นะครับทั้งเป็นเวทีเล็กนะครับตามหมู่บ้านชุมชนเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ทางโรงงานเนี่ยก็น่าจะพยายามดันเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่พวกเราในชุมชนเนี่ยเป็นคนที่จะได้รับผลกระทบนะครับในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับตามสื่อต่างๆที่เราได้พบเจอหรือว่าได้ลงพื้นที่จริงนะครับก็ทำให้สภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของพี่น้องชุมชนเราเนี่ย อยู่อย่างยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงยืนยันว่าเรายังไงเราก็ไม่เอานะครับไม่เอาไม่ต้องการถึงแม้ว่าคำพูดจะบอกว่ามีเครื่องมือ ที่ดีเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ แต่บทสรุปก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับมีที่ไหนก็คือเกิดผลกระทบที่นั่นมีความขัดแย้งกับพี่น้องชุมชนเราที่นั่นครับ
เช่นเรื่องอะไรบ้าง
ก็เช่นในเรื่องของอันดับแรกเลยคือสภาพอากาศนะครับฝุ่นละอองครับที่ปลิวนะครับปลิวไปทั่วไม่ใช่เฉพาะโซนรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับเพราะว่าลมกระจายถึงไหนเนี่ยฝุ่นละอองก็จะไปที่นั่นนะครับอันนี้แล้วก็ในเรื่องของ ถนนหนทางนะครับเมื่อมีโรงงานน้ำตาลเนี่ยรถอ้อยก็เยอะนะครับรถบรรทุกรถพ่วงสิบล้อเนี่ยวิ่งเข้าชุมชนนะครับซึ่งเป็นอันตรายนะครับต่อ เด็กนะครับไปโรงเรียนนะครับและในชุมชนเราเนี่ยมันจะมีสองโรงเรียนที่อยู่ติดกับถนนใหญ่เส้นหลัก ที่ถ้าเกิดโรงงานน้ำตาลเนี่ยรถอ้อยจะต้องวิ่งผ่านนะครับแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ที่จะสัญจรไปมานะครับกลัวจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายแล้วก็ทางน้ำนะครับแน่นอนครับผลกระทบทางน้ำนะครับเมื่อเกิดการหมักหมมนานๆเนี่ยน้ำน้ำเน่าเสียนะครับได้ไหลสู่ ลำคลองแม่น้ำลำคลองก็ทำให้ ปลานะครับสัตว์ต่างๆเนี่ยตายหรือว่าสูญพันธุ์นะครับและน้ำก็ไม่สามารถที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับ
ที่เห็นกังวลเรื่องเจ้าหน้าที่ด้วยเป็นยังไง
อ๋อก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเรามองว่าการให้ความร่วมมือกับพี่น้อง พี่น้องชุมชนเราเนี่ยมันมันยังไม่มีความเป็นกลางนะครับจากที่เราได้ได้สัมผัสมาแล้วได้ประสบพบเจอมาเนี่ย ถ้าโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาจะไป ไปขอใช้สถานที่อะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกมันจะง่ายนะครับง่ายไปหมดแม้แต่ในชุมชนเราเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันว่าปกติแล้วเนี่ยจะมีการประชุมในเรื่องของการทำเกษตรของชุมชนนะครับมีแผนไว้แล้วเนี่ยประมาณสองอาทิตย์แต่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่มีการประชุมนะครับคืนของวันที่ สิบเก้า ก็มีทางผู้นำชุมชนนะครับได้ประกาศ เป็นยกเลิกยกเลิกเกี่ยวกับการทำ เกษตรของชุมชนเรา แต่กลับให้ โรงงานน้ำตาลเนี่ยมาเปิดเวทีแทนแทนการที่จะ ให้ประชุมเรื่องอทำเกษตรของชาวบ้านเราถึงมองว่านี่แหละครับมันคำว่าเป็นกลางเรามองว่ามันมันไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่นะครับ
ทีนี้ผลกระทบเยอะแยะเด็กนักเรียนก็รถ มัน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 เยอะนะจ๊ะก็คิดว่ามันเยอะนะแต่เรานะก็ไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานต่อไปแล้วทีนี้เราก็ต้องมาคัดค้านเพื่อลูกหลานของเราในภายภาคหน้านะจ๊ะ
อืม แล้วเอ่อเราเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านกันนี่มันจะเป็นผล
ก็ประมาณครึ่งนึงแหละแต่แต่เราก็จะคัดค้านจนถึงที่สุดนะจ๊ะเพราะว่าเขาก็เออเขานะเนาะก็เขามีเงินกับเขาทุกอย่างทุกนี่นะอย่างผู้นำในชุมชนของหมู่ห้าก็ ก็ก็เธอเอาก็เนาะบางทีก็ประชาชนมีส่วนร่วมกับเขาบ้าง ก็ให้ก็ให้เขาไปในส่วนร่วมฝั่งนู้นอย่างนี้แล้วพวกคัดค้านก็มาทางนี้งี้นะจ๊ะ
อืมอยากฝากอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐบ้าง
หน่วยงานภาครัฐก็ขอให้ทางภาครัฐช่วยเพราะว่าประชาชนคนต่อไปในตำบลหนองปล่องอำเภอชำนินี่จะมีผลกระทบเยอะกระทบแยะ จะได้ไม่ต้องให้ต้าให้สร้างโรงงานแล้วก็ โรงไฟฟ้าชีวมวลนะจ๊ะที่ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือก็ขบวนการที่ไม่ยุติธรรมนะจ๊ะ ก็คือบอกเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ในอำเภอชำนิใน เทศบาลตำบลหนองปล่องนะจ๊ะขอจะให้เขามีการสร้างโรงงาน แล้วก็โรงไฟฟ้าชีวมวลก็ก็ขอนะจ๊ะก็คือขอเผาพริกเผาเกลือคือ
ทั้งชีวภาพ
<laughs> ก็ไม่ไม่เป็นไปหรอกคือไม่ให้เป็นไปแต่ขออย่าให้ได้ทำ
คือขอ
จ้ะขออย่าให้ได้สร้างอย่างนี้นะจ๊ะ
ขอแค่นี้แหละ
ขอแค่นี้แหละ
เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อไงจ๊ะ